สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายมองจะพามาดูวิธีการปอกข่านะคะ วันนี้พี่สาวเก็บข่า อืม เนี่ยวันนี้มีผู้ช่วยอีกต่างหาก
อืม
สุดยอดเลย
สวย
อ่าน้องพาวน้องพาว
ค่ะ
สวยไหมคะ สวยค่ะ คนปอกก็สวยนะคะ ขาอวบๆเลยค่ะ อ่า ให้ดูเห็นเห็นเน้นๆวิธีปอกข่ามืออาชีพนะคะ ถ้าเป็นยายมองปอกนี่หักตั้งแต่ ต้นแรกแล้วค่ะ ชู นายกหน่อยสิกองนั้นน่ะสวย สวยมาก สวยอวบโอ้โหเดี๋ยวนะโอ้ สุดยอดเลยค่ะ ค่ะงาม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  อันดับแรกเขาก็จะใช้มีด ปอก ปอกออกก่อนนะคะ เนี่ย พอใช้มีดปอกแล้วก็จะ เริ่มตั้งแต่ปลายใบข่า แกะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เห็นไหมคะ มืออาชีพเขาทำง่ายมาก อืมอืม อืมอวบๆสวยๆ เดี๋ยวจะมีโชว์อีก นี่ขั้นตอนของ ของการ ปอกข่านะคะ หลังจากที่เราดึงข่าออกมาจากต้นแล้วนะคะ ก็จะใช้มีดปอกส่วนเปลือกภายนอกก่อนนะคะ อย่างนี้ อ่า ใช้อย่างนี้ ปอกออก ใช้มีดปอกตั้งแต่ปลายใบข่านะคะ ไปจนถึงโคน เนี่ย เนี่ย ปุ๊บ ขั้นตอนต่อมาเนี่ย ทำงานประสานงานกันนะคะ ไม่ได้ประสานงา สุดยอดเลย
ฉีกกลาง
นี่ฉีกกลางเนี่ยเห็นไหม สุดยอด สุดยอดจริงๆ มืออาชีพจริงๆ ยายมองขอถ่ายวิดีโออย่างเดียวนะคะ ช่วยไม่ได้ เรื่องถ่ายวิดีโอนี่ วันนี้เป็นวิดีโอ แรกนะคะ ที่ยายมองถ่าย เพื่อที่จะฝึกลง YouTube เมื่อวานหลานชายมาสอนวิธีทำ YouTube สว สวรุ่นเรานี่ต้องให้เด็กรุ่นใหม่นะคะ เนี่ยวิธีการปอกข่าเห็นไหมคะ พี่สาวบอกว่าข่าที่จะอวบๆสวยๆ เวลาดึงออกมานะคะ ข่าจะต้องเป็นสีแดง ต้นอวบๆสวยๆ คนปอกก็สวย อ่า ขาก็งาม ลูกค้าโทรตามแล้ว กลัวไม่ได้ขา <laughs> สวยจริงๆ สวยจริงๆ เนี่ยเห็นไหมคะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆ ขอชมหน่อยนะคะ นี่ อวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ อืม แกงข่าใส่ไก่ก็อร่อยนะคะ ลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อย โอ้ อวบๆทั้งนั้นเลย สุดยอด สุดยอด อันนี้ ฝึกการถ่ายทำ ยังไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังไม่มีไมโครโฟน ยังไม่มี ขาตั้ง ใช้มือล้วนๆ วิธีการปอกข่า อ่า เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ